จากระบบ Barter ที่ใช้สินค้าแลกเปลี่ยนระหว่างกันโดยตรง ในสังคมที่มีความซับซ้อนมากขึ้น มนุษย์เริ่มมองหาสื่อกลางที่มีมูลค่าเพื่อนำมาใช้เป็นตัวกลางในการซื้อขาย ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละบริบท ก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านมาสู่เหรียญกษาปณ์ ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนในระบบเศรษฐกิจที่มีมาตรฐานทางการเงิน วิวัฒนาการก่อนจะมาสู่การสร้างเหรียญกษาปณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายพันปี บนระยะทางหลายร้อยไมล์ในแหล่งอารยธรรมตะวันออกใกล้และฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ซึ่งเราเรียบเรียงข้อมูลเพื่อนำมาถ่ายทอดให้ชมกันในกว่าจะมาเป็นเหรียญกษาปณ์ไปติดตามพร้อมกันครับ หนึ่ง เดเบนแห่งอียิปต์ หน่วยวัดน้ำหนักมาตรฐาน ถึงแม้ชาวอียิปต์โบราณจะไม่ได้พัฒนาสกุลเงินเหรียญขึ้นมา แต่ก็เป็นชนชาติแรกๆในโลกที่รู้จักการใช้น้ำหนักมาตรฐาน และนำหลักเกณฑ์เรื่องน้ำหนักนี้ไปใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน และเป็นสกุลเงินจำลอง จุดเริ่มต้นต้องย้อนกลับไปประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล เมื่อชาวอียิปต์โบราณใช้หน่วยวัดน้ำหนักที่เรียกว่าเดเบนเป็นค่ามาตรฐานโดยเดเบนมีน้ำหนักประมาณ เก้าสิบสามจุดเก้า กรัม และใช้ในการวัดมูลค่าของสินค้าที่เป็นโลหะ เช่นทองแดง โลหะ เงิน หรือทองคำ ต่อมาในสมัยราชวงศ์ที่ สิบสอง ของอาณาจักรกลาง ระบบการชั่งน้ำหนักของอียิปต์ถูกพัฒนาให้มีมาตรฐานมากขึ้น จึงเกิดหน่วยวัดน้ำหนักใหม่จากการแบ่งเดเบนออกเป็นขนาดที่เรียกว่าไคที่ใช้สำหรับชั่งทองคำและเงินเท่านั้น โดย สิบ ไคจะเท่ากับ หนึ่ง เดเบนหมายความว่า หนึ่ง ไคจะหนักประมาณ สิบ กรัมนั่นเอง แม้ช่วงแรกจะใช้วัดเฉพาะสินค้าที่เป็นโลหะเท่านั้น แต่ภายหลังหน่วยวัดเหล่านี้ก็ถูกนำมาใช้เพื่อกำหนดค่าของสินค้าอื่นๆ ที่ไม่ใช่โลหะด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ส่งผลให้โลหะมีค่าเป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และเดเบนก็กลายเป็นสกุลเงินหรือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ถึงแม้ว่าการใช้เดเบนเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนจะค่อนข้างยุ่งยาก แต่ก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการของชาวอียิปต์ได้เป็นอย่างดี ทั้งยังช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นผ่านบันทึกข้อความจากรัชสมัยของฟาโรห์ทุสโมสที่สาม ที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการที่ชาวอียิปต์ควบคุมการค้าขายกับชาวคานาอัน และยังมีการระบุถึงวิธีการใช้เดเบนในการชั่งเงินด้วย กล่าวได้ว่าช่วงปลายยุคสำริดเดเบนมีบทบาทสำคัญในการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนในเศรษฐกิจอียิปต์ และยังเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาไปเป็นเหรียญกษาปณ์ในเวลาต่อมา สอง โลหะเงินของชาวสุเมเรียน ในช่วงเวลาเดียวกันห่างออกไปหลายร้อยไมล์ทางตะวันออกของอียิปต์ในดินแดนเมโสโปเตเมีย ชาวสุเมเรียนได้พัฒนาสกุลเงินและระบบการเงินของตนเองขึ้นมา ซึ่งแผ่นจารึกอักษรสุเมเรียนมากมายที่พบในเมืองอัมมาได้แสดงให้เห็นระบบบัญชีที่มีการใช้โลหะเงินในเมโสโปเตเมียตอนใต้ในช่วงราชวงศ์ที่สามแห่งเมืองอูประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ถึง สองพันสี่ ปีก่อนคริสตกาล จารึกระบุว่ามีการรวมอำนาจเศรษฐกิจของเมโสโปเตเมียมาไว้ที่ส่วนกลาง แม้ว่าการค้าขายจะดำเนินการโดยผู้รับเหมาอิสระ โดยผู้ควบคุมจากส่วนกลางจะได้รับสินค้าประเภททุนจากผู้ว่าการหรือผู้ปกครองภูมิภาค ก่อนจะปล่อยสินค้าให้แก่พ่อค้าที่ได้รับการอนุมัติจากทางการ ส่วนพ่อค้าก็จะรวบรวมสินค้าแปลกใหม่จากนอกเมโสโปเตเมีย เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนกับสินค้าในเมโสโปเตเมีย ซึ่งพวกเขาจะทำธุรกรรมในบัญชีแยกประเภทโดยใช้โลหะเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนและกำหนดมูลค่า การใช้มาตรฐานเงินดังกล่าว ช่วยให้เศรษฐกิจของเมืองอูเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากพ่อค้าไม่ถูกบังคับให้ทำธุรกรรมเป็นรายกรณีอีกต่อไป มาตราโลหะเงินของเมโสโปเตเมียนับว่าเป็นเงินและเป็นขั้นตอนสำคัญที่นำไปสู่การสร้างเหรียญกษาปณ์และระบบบัญชีโลหะเงิน แม้เงินของชาวเมโสโปเตเมียจะตอบโจทย์ในด้านการค้าขาย แต่ก็เหมือนกับเดเบนของอียิปต์ตรงที่ยุ่งยากในการใช้งาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกรรมขนาดใหญ่ สาม พัฒนาสู่การผลิตเหรียญกษาปณ์ การเปลี่ยนแปลงจากมาตรฐานน้ำหนักและการใช้โลหะเงินไปเป็นเหรียญกษาปณ์ดำเนินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปจากศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึงศตวรรษที่ เจ็ด ก่อนคริสตกาล โดยดั้งเดิม shekel เป็นหน่วยวัดน้ำหนักที่ใช้ในตะวันออกใกล้เช่นเดียวกับเดเบนในอียิปต์ แต่ต่อมาได้กลายเป็นมาตรฐานสกุลเงิน และในที่สุดก็กลายเป็นเหรียญโลหะเงินประเภทหนึ่ง ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมมีการระบุถึงเหรียญทองคำมูลค่า สิบ ดราม่า ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่ง shekel ซึ่งการอ้างอิงถึงสกุลเงินดังกล่าวในช่วงแรกปรากฏในหนังสือซามูเอล หรือพระธรรมซามูเอล ฉบับที่หนึ่ง ระหว่างรัชสมัยของกษัตริย์ซาอูลแห่งอิสราเอล ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล ต่อมาศตวรรษที่ แปด ก่อนคริสตกาล ชนชาติตะวันออกใกล้บางส่วน เริ่มสร้างเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกออกมาพร้อมกับรอยพิมพ์ โดยเริ่มต้นจากเมืองเมกิดโดของชาวคานาอัน ตามมาด้วยเมืองเอเฟซัส ในศตวรรษที่ เจ็ด หรือ หก ก่อนคริสตกาลนอกจากนี้ห่างออกไปไม่ไกลจากเมืองเอฟิซัสในเอเชียไมเนอร์หรือตุรกีในปัจจุบัน ชาวลิเดียก็ได้ก้าวไปสู่การสร้างสกุลเงินเหรียญอย่างเป็นทางการ สี่ ชาวลิเดีย ผู้ผลิตเหรียญกษาปณ์รายแรกของโลก ลิเดียเป็นดินแดนที่เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอนาโตเลีย ถือกำเนิดขึ้นหลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิฮิตไทต์เมื่อประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลชาวลิเดียพูดภาษาอินโดยูโรเปียนที่เรียกกันว่าลูเวียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับชาวฮิตไทต์ แต่ในเชิงวัฒนธรรมแล้วชาวลิเดียมีความใกล้ชิดกับชาวกรีกมากกว่า ชาวลิเดียเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในเรื่องของความมั่งคั่งมหาศาล โดยเฮโรโดตุส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกในศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสตกาล บรรยายถึงการขุดค้นโลหะมีค่าเอาไว้ว่าคนสำรวจแร่จะใช้หนังแกะกรองทองคำ ซึ่งแท้จริงแล้วก็คืออิเล็กตรัม โลหะผสมที่มีสีเหลืองอันเกิดจากการผสมผสานระหว่างทองกับเงินตามธรรมชาติ ก่อนจะนำแร่ดังกล่าวไปยังซาดิส เมืองหลวงของลิเดีย ที่นั่นแร่จะถูกขัดเกลาให้เป็นทองคำ เงิน และทำเป็นเหรียญกษาปณ์ทั้งยังมีการกล่าวอ้างว่าชาวลิเดียเป็นคนกลุ่มแรกที่มีการใช้เงินเหรียญและนำไปใช้กันในระบบการค้าปลีก ยุคทองทางเศรษฐกิจของลิเดียเริ่มต้นในช่วงการปกครองของพระเจ้ากีจิสราว หกร้อยแปดสิบถึงหกร้อยห้าสิบสอง ปีก่อนคริสตกาล แต่ช่วงเวลาที่รุ่งเรืองสูงสุดจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบถึงห้าร้อยสี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล ในรัชสมัยของพระเจ้าโครซัส โดยพระองค์ใช้ความมั่งคั่งของลิเดียทำให้เมืองซาดิสกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ การค้าขายและความมั่งคั่ง เป็นเมืองที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกยุคคลาสสิก ด้วยความพยายามดังกล่าวส่งผลให้พระเจ้าโครซัสกลายเป็นที่รู้จักในฐานะกษัตริย์ผู้ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่ความร่ำรวยนั้นก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยให้อาณาจักรลิเดียรอดพ้นจากการยึดครองของชาวเปอร์เซียจากจักรวรรดิอาเคเมนิดในเวลาต่อมา ห้า ชาวเปอร์เซียและชาวกรีกผู้พัฒนาเหรียญกษาปณ์ แนวคิดเรื่องเหรียญกษาปณ์ไม่ได้ตายไปพร้อมกับจักรวรรดิลิเดีย แต่สืบทอดต่อไปยังชาวเปอร์เซียและชาวกรีกในจักรวรรดิอาเคเมนิดที่ทอดยาวจากอียิปต์ไปยังอินเดีย ซึ่งกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้เหรียญกษาปณ์แพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง ในรัชสมัยของพระเจ้าไซรัสกับพระเจ้าแคมไบซิสแห่งเปอร์เซีย ประชาชนที่อยู่ใต้อำนาจจะจ่ายบรรณาการด้วยโลหะ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วก็คือทองคำแท่งหรือแท่งโลหะเงินขนาดใหญ่ซึ่งไม่สะดวกสำหรับการทำธุรกรรมเล็กๆน้อยๆ ต่อมาในรัชสมัยของพระเจ้าดาไรอัสที่หนึ่ง หรือดาไรอัสมหาราชประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสองถึงสี่ร้อยแปดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล ชาวเปอร์เซียก็เริ่มทำเหรียญกษาปณ์ขึ้นมา โดยมีเหรียญทอง daric กับเหรียญเงิน siglos เป็นมาตรฐาน ในขณะที่ชาวเปอร์เซียนำเหรียญกษาปณ์มาใช้ทั่วทั้งอาณาจักรทางตะวันออก ชาวกรีกในฝั่งตะวันตกก็เริ่มใช้สกุลเงินเหรียญในนครรัฐหลายแห่งในช่วง ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลไม่นานหลังจากที่พวกเขาได้รับการแนะนำให้รู้จักกับแนวคิดนี้โดยชาวลิเดีย แต่ทว่าการใช้เหรียญกษาปณ์ของชาวกรีกไม่สม่ำเสมอถ้วนทั่ว เนื่องจากพวกเขาไม่มีรัฐบาลกลาง การใช้งานจึงเริ่มใช้จากท้องถิ่นภายในนครรัฐก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนไปใช้ระหว่างรัฐ โดยเหรียญเงินกรีกทั่วไปจะมีเครื่องหมายบริเวณด้านหน้าเพื่อระบุนครรัฐ ขณะที่ตราสัญลักษณ์กับสัญลักษณ์อื่นๆจะประทับอยู่ด้านหลัง ภายหลังสงครามกรีกเปอร์เซีย ชาวสปาร์ตันมุ่งความสนใจและทุ่มเททรัพยากรส่วนใหญ่ไปที่กองกำลังทหารชั้นนำในกรีซ ในขณะที่ชาวเอเธนส์สร้างอาณาจักรด้วยเศรษฐกิจ ทั้งยังเป็นผู้นำของสันนิบาตดีเลียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเมือง เศรษฐกิจ และพันธมิตรทางการทหาร ต่อมาราว สี่ร้อยห้าสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล เพอริคลิส ผู้นำชาวเอเธนส์ขณะนั้นถอนตัวออกจากสันนิบาตดีเลียน ส่งผลให้กรุงเอเธนส์กลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ จากนั้นชาวเอเธนส์จึงออกคำสั่งให้พันธมิตรของตนใช้หน่วยชั่งน้ำหนัก หน่วยการวัด และเหรียญกษาปณ์ตามแบบของเอเธนส์ ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นสงครามทางเศรษฐกิจกับนครรัฐอื่นๆซึ่งความพยายามในการควบคุมและผูกขาดเหรียญกษาปณ์ในกรีซของเอเธนส์นี้ก็กลายเป็นปัจจัยสำคัญในสงครามเพโลพอนนีเซียนที่เกิดขึ้นระหว่าง สี่ ร้อยสามสิบเอ็ด ปีถึง สี่ร้อยสี่ ปีก่อนคริสตกาล